พวกคุณทุกคนคงเคยมีความฝันกันใช่ไหมล่ะฮะ ฝันดี ฝันร้าย ฝันเป็นจริง ฝันสลาย ไม่ว่าจะฝันแบบไหนก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคนปกติ แต่ไม่ว่าใครก็คงไม่ได้ฝันแบบเดียวกับที่ผมฝันแน่ๆ ฝันที่มาพร้อมกับคำสาป ผมชื่อ Lucian ผู้ชายวัย ยี่สิบเอ็ด คนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนอกจากคำสาป คำสาปที่ทำให้เมื่อผมนอนหลับผมจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาด้วยตัวเองได้ ยกเว้นว่าจะมีใครสักคนมาเชื่อมความฝันกับผมและพาผมตื่นขึ้นมาสู่โลกความเป็นจริง ในทุกๆคืนผมจึงจำเป็นจะต้องนอนจับมือกับใครสักคนเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องหลับไปตลอดกาล อธิบายแค่นี้คุณก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจสินะฮะ แต่ช่างมันก่อนเถอะ เอาเป็นว่าคำสาปนั้นทำให้ผมเป็นนักฝันตัวยงเลยทีเดียว แต่ในบรรดาฝันทั้งหมดผมก็ไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลย ว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องมาหลบอยู่ในมุมมืด แอบมองผู้ชายหน้าตาดีสองคนคุยกันอย่างออกรสแล้วคิดว่าอยากจะขึ้นเรือของพวกเขา เรือที่หมายถึงเรือเดินสมุทรจริงๆนะนะ ซึ่งเรือนั้นเป็นเหตุผลที่ผมเลิกเอาแต่ฝัน แล้วหนีออกจากบ้านมาที่ท่าเรือเซนต์แคทเธอรีนแห่งนี้ เดเมียน ฉันเสียใจที่จะต้องบอกนายเป็นรอบที่ล้านนะ ว่าเครื่องเคลือบโบราณจากแดนตะวันออกที่ฉันเพิ่งได้มาชิ้นนี้ ไม่ได้มีประวัติถูกผีสิงและไม่ได้ต้องสาป เพราะถ้ามันมีผีสิงฉันจะไม่มีวันเอามันขึ้นเรือมาด้วยแต่แรก ฉันรู้แล้วน่าลีออน นายก็พูดแบบนี้ทุกทีแหละ แต่นักเดินเรือที่ตระเวนหาสมบัติจากทั่วโลกมาขายแบบนายเนี่ย มันต้องเผลอเอาวัตถุผีสิงขึ้นเรือมาโดยไม่รู้ตัวมั่งแหละ ป่านนี้เรือนายอาจจะกลายเป็นที่ตั้งสมาคมผีนานาชาติไปแล้วก็ได้ อย่าจาบจ้วงเรือฉันด้วยเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสิ มันไม่ใช่เรือในนิยายสยองขวัญที่นายเขียนนะ และถ้านายยังไม่เลิกลูบคลำเครื่องเคลือบนั่นละก็ ฉันจะบังคับให้นายซื้อกลับบ้านแล้วนะ ช่วงนี้กิจการฉันยิ่งฝืดเคืองอยู่ เงินนักเขียนของฉันไม่พอจ่ายหรอก ขอทำงานเป็นลูกเรือชั่วคราวของนายแทนได้ไหมล่ะ รับรองว่าสมบัติชุดใหม่ที่พวกเราหามาได้จะต้องมีประวัติศาสตร์น่าสนใจสุดๆ ไม่ล่ะขอบใจ สมบัติที่ฉันหามาได้มันน่าสนใจมากอยู่แล้ว แต่ยังไม่มากพอที่จะทำให้กิจการของนายกลับมารุ่งเรืองเหมือนสมัยพ่อนายใช่ไหมล่ะ อึก ฉันก็แค่ไม่ค่อยมีหัวการค้าเท่าไหร่น่ะ ไม่ใช่ความผิดของสมบัติพวกนั้นหรอก สีหน้านั่นมันอะไร กลัวสมบัติเสียใจเพราะถูกด้อยค่าเหรอเนี่ย ช่างฉันเถอะน่า ดูพวกเขาสิ พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเลยนะ น่าอิจฉาจริงๆ นักเดินเรือล่าสมบัติกับนักเขียนผู้สนใจสิ่งลี้ลับ ถ้าเป็นพวกเขาล่ะก็น่าจะช่วยผมได้แน่ๆ โดยเฉพาะเขาคนนั้น นักเดินเรือ ชายหนุ่มผมยาวท่าทางทะมัดทะแมงผู้นั้น ผมเคยเห็นข่าวเขาในหนังสือพิมพ์บ่อยๆ เขาคือ ลีออน ล็อควูด เขาเดินทางไปทั่วโลกค้นพบสมบัติที่น่าสนใจหลายต่อหลายชิ้น แต่ก็มักจะบริจาคให้พิพิธภัณฑ์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวการค้นพบกับคนอื่น แปลว่าเขาน่าจะมีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยมากพอที่จะสนใจเกาะที่ผมต้องการไป แต่คนที่ถูกขังอยู่ในบ้านมาทั้งชีวิตอย่างผม ไม่รู้เสียด้วยสิว่าต้องขอร้องยังไงให้พวกเขายอมช่วย อะแฮ่ม ถ้าไม่รังเกียจ ขอผมขึ้นเรือพวกคุณสองคนได้ไหมฮะ เรือคุณสวยจัง ถ้าไม่รังเกียจผมขอติดเรือคุณไปลงที่เกาะแห่งหนึ่งหน่อยได้ไหม เอ่อ ผมมีปัญหาว่าถ้านอนคนเดียวแล้วจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ก็เลยต้องไปตามหาของชิ้นหนึ่งเพื่อแก้ไข เฮ้อ ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ดูประหลาดแฮะ ก็ปัญหาของผมมันประหลาดจนหาคนเชื่อได้ยากจริงๆนี่นา ผมยกมือข้างซ้ายขึ้นดูแหวนรูปทรงแปลกๆที่นิ้วนาง ตัวแหวนถักทอมาจากเส้นโลหะคล้ายเถาวัลย์สีดำสนิท หัวแหวนมีอัญมณีสีแดงอมม่วงประดับ ถ้าจ้องมองมันนานๆ ผมมักจะรู้สึกเหมือนเห็นเส้นสีดำนั้นเคลื่อนไหวได้ราวกับมีชีวิต และเจ้าแหวนวงนี้แหละคือคำสาปที่ทำให้ผมไม่สามารถนอนคนเดียวได้ นับตั้งแต่มันเข้ามาในชีวิตผมเกือบยี่สิบปีมาแล้ว โอ้ ถึงแหวนจะอยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย แต่ผมยังไม่ได้แต่งงานหรอกนะฮะ อย่าว่าแต่คู่ชีวิตเลย เพื่อนสักคนผมยังไม่เคยมี ครอบครัวผมห่วงผมเสียยิ่งกว่าอะไรดี ไม่เคยยอมให้ผมคลาดสายตาเลย แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าจะแหกกรงทองนี้ออกมาด้วยตัวผมเอง นี่ล่ะก้าวแรกสู่อิสรภาพของผม รอก่อนนะคุณ แหวนซัคคิวบัส ผมจะไปตามหาแหวนอินคิวบัสมาเคียงคู่คุณให้ได้ เมื่อคุณได้คู่คืนมาแล้ว คุณจะได้คืนชีวิตปกติให้ผมซักที ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมด กระชับเป้ใบโตบนบ่าและก้าวออกจากเงาของซอกตึก สายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มทั้งสองคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากจากเรือสำเภาลำใหญ่ แต่ในขณะที่สมองผมกำลังจินตนาการภาพตัวเองล่องเรือออกสู่ทะเลเหนือนั้นเอง รู้ตัวอีกทีผมก็ถูกใครบางคนพุ่งมากระแทกจนล้ม พร้อมกับที่กระเป๋าเป้ในมือผมเปลี่ยนไปอยู่ในมือใครคนนั้นเรียบร้อยแล้ว อ๊ะ นะ นี่เรียกว่าการวิ่งราวหรือเปล่าฮะ คุณคนนั้นกำลังขโมยกระเป๋าผมอยู่เหรอ ช ช่วยด้วย ผมโดนวิ่งราว กว่าผมจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น กว่าผมจะแหกปากร้องโวยวาย โจรหนุ่มที่ขโมยกระเป๋าผมไปก็โกยแน่ไปไกลแล้ว แต่แน่นอนว่าผมไม่ยอมให้ก้าวแรกสู่อิสรภาพของผมมาจบง่ายๆแบบนี้แน่ ผมต้องทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนและไม่คิดว่าจะได้ทำ เพื่อไม่ เพื่อให้ได้กระเป๋าใบนั้นคืนมา ละ รอด้วยฮะคุณโจร เรามาตกลงกันดีๆดีกว่านะ ผมตะโกนเสียงดังที่สุดไล่หลังชายปริศนาผู้นั้นไป แต่เขาไม่มีทีท่าว่าจะตอบรับ แข้งขาซึ่งปกติได้ใช้งานแค่เดินจากห้องนอนไปโต๊ะอาหารจึงเริ่มออกวิ่ง